กิ่ง
เน็ตโลกไม่ใช่ปิดกิ่ง เข้าใจไหมแต่กูแรงอ่ะ
เข้าใจ คือต่อไปนี้ผมจะอยากเตือนว่าเด็ดพอแต่เตือนอยากผมว่าเด็ดโลก
เออ
ครับแต่ตึงเด็ดแม่ กูไม่เด็ดกับจู ไปเด็ดกับเตะจูแต่กูไม่ได้บากับใคร ไปเปรตกับเตะจูเองแต่กูไม่บึ้กเพื่อนกับเขา คือมั่แม่แกไม่ให้เด็ด
แม่เด็ดกับปล่อยใกล้ต่างหัวอยู่ปนั้นแหละ
กูไม่ใจเป็นเอา
แลกยาเมียเร็วแหละจริงหรอมา ไปแต่งตัวที่แม่เจ้าบ่าวยืนอยู่ไหนอ่ะ ไปแต่งตัวก็ได้ ไปแต่งตัวตา
ใครอะ
สู้อะไรแม่เจ้าบ่าวไปตา
อ๋อเนี่ยนู่นนุยหลวกกูบ่ได้อะ ตันบาเลยว่าจะเมืองไก่มันนี่เจือไหวนู่นนุยหลวกเรา เตะเกวนไอ้ตันแรกพอกับหลวกตะเบือคร่าวๆกันอยู่
มึงมึงมึงกี่ปีแล้วนั่น
หกสิบสาม ตึนนะ
หัวกริบที่ หัวหน่อมึงปีหนึ่งนะ
กับมัน อย่างบาไปหน้าเลย แรงอยากกูไม่อยากอีแรง
เด็กมึงอย่าเล่นที่เวลาที่มันไปแต่งตัวก็ที่แม่เจ้าบ่าวยืนอยู่ในลูกกันมาค่อยเดินทางแล้วลูก ไปแล้ว
บอกว่าฉันไม่ไปฉันไปกับไปแต่เติ้นนะ
แต่รู้โยกับใครอะเราไม่โยง
ฉันบริหารแผ่นดินจะโยเมืองนี้ไม่ต้องใครมายุ่งไม่ต้องใครมาต่ำเท้า ใครไปกับไปก็ไปต่ำแล้วก็ไปกับปอนปอน
อ๋อกูแรกอยากกูจัดกับกูเตะเกี้ยยานี่ได้ตายเลย
ตลอดแรกใจใจโอ้ไปแล้วเราแล้วสิเรา อยากมาแล้วคนยิ่งเราได้พวกพี่ที่ฉัน ได้พวกเรียกครับ ยอมทำเล่น
ตายบ้าบ้า เลิกอยากเมีย
ยอมกันกี่ปีแล้วพวกเราก็ไม่ดี นายเตงมานี่ก่อนเร็ว โดยกราวโดยกระหม่อมนายเตงกราบถวายบังคมไปแล้วกัน ม่อมแม่ปลื้อเตะตรงประกันแจ้งหรือร้องไห้ นายเตง กอบ เตงว่างไหมคะคืนนี้ ปะปั่นตัวครับ ไปเตี๋ยวกับฉันต่อคำนะ เตงนะ ฉันป้าเต็งไปนอนโรงแรมหรูที่สุดในกรุงเทพเลย พอรุ่งเช้าป้าเต็งมากินอาหารเช้าฉันจะเลี้ยงเบรคฟาสต์
ให้ได้นั่นเลย เมียกูแรงได้ดีไม่แรงได้
แกป้าเต็งไปกินเบรคฟาสต์
ให้ร้อยเบรกวัดนั้น
แกรถลงลุ่มนี่ ว่าพอเบรกแล้วมันควัด
อ๋อ บ้าจดบนกินลูกรัง มั่งกินหลงบาน
นะเต็งนะ แตง แตงเต็งแตงเต็งแตง แตงเต็ง เต็งแตงแตง
จัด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 
ไอ้ไรตัวนั้น น่าเต็งนะเออเกรากระหม่อมเป็นเอ่อปลายม่อมแม่เป็นเจ้านาย เกรากระหม่อมไม่อาจเอื้อมไปเจ้าค่ะ เออตึงอาจก็ไม่รู้เอื้อมกับนี่มาได้ได้ เปรตไปได้ได้ติดร่างกูไม่จะกูช่วยกัน เกรากระหม่อมพลัดป่าไฟมาด้วยในตัวข้าวเรา ทำไมไรแต่ละ
ตำปักนอกูเลย
เห็นนอได้เบอร์ได้อะไฟ
นอได้
ตัวน้อยอะ
ดอกจิกกันเลย ผมกวาดกวาดก็ผมล่ะ
ห้าเหลือง กับเมียนไม่เคยช่วยเหลือไร เราใกล้วันนั้นใจต้มข้าวให้กินสักหม้อ ต้มเสร็จมาเหยียบไปห้องตาน้องน้องปีต้มไว้แล้ววะกูไปเปิดแล่ไฟลอยอยู่ตั้งหม้อ ต้มข้าวต้มได้ใจไฟเลยละ
เห็นว่าช่วยกินต้มโจ๊ก ฮันนะโจ๊กเรียตัวกูได้ครบ ไปกินตาตรวจน้ำตา
ห้าเหลืองไม่รวยได้ก็แล้วแล้ว โยกันยากหญิงโยหญิงเปรตหญิงโยหญิงปี้ก็เปื่อยปั้วบาปั้วปี้
มึงแล่ดินะกูกูตอบมาตัวเดียวใจนะ
ลองแล่แต่กันพี่น้องกูไม่มาต่างดินแดงต่อเดียวใจลองแล่นะ กูจ่อก็ว่าพี่น้องกูเป้ บ่จูโยไว้กว้างอย่ามาหยามดนปลานี่นะ กูได้ลงกันใต้ห้องเปล่า
ออกมาเรื่องอะไรนี่ร้อยอ่ะ
ๆเห็นไรแต่ละ
โอ้ยไม่ได้นะกูเรากูตบตายนะ
ถ้าลองแล่แต่กันเดินนอนก็จริง
ตายโอ้นักตีวันนี้มันอยากได้โยนกูจะหมายวันนี้เป็นมือกับเป็นกันกัน
อย่ารบกันนักแรกเว้ย ไปไร เต้ากันแล้วแกแล้วอีไตแล้วแหละรบจริงไอ้ไร คนเราเป็นผู้นำประชาชนเป็นเจ้าเมืองต้องทำตัวให้น่าเคารพ ไม่ใช่บาดเตี้ยงปี้กันอยู่ เจ้าบ้านเดือดร้อนดีใจมารบเปรต ไปข่าววัน กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะม่อมพอที่เคารพ
ร้อยมึงต้นเลยมันไรปุ๋ยนะ ร้อยว่าว่า
ย่อยาก เรา ราชินีรองมันหนอกกุ้มเลย
และยืนรอบเล่นแต่กูจัดตาอยู่ตีจริงบ้าบ้า
ไอ้ตันรบได้หนักหน้ากับเมีย
ไม่รอบเรือมึงแหละ ตั้มตัวไม่น่ารักเลย กูพาลูกไปแต่งงานว่ากว่าใจพาหนูตามกับมันสัญญาติมานครดีเด่นไกลน่ะล่ะ ไอ้เคลือกุ้งกล่าวอะไรป่านนี้ว่ากันมากไปป่าเลย ที่นี่เมียกุมย้อนอยู่ลูกนี่พอละแล้วลูกกูไม่ไปแต่งงานไอ้หนูหรือมึงเลยมึงเลยเป็นผู้หญิงมันเลยทำไรล่ะ ต่อไปนี้ไอ้หนูหนุ่ย
ครับ
กูจะแต่งตั้งเลยอุปราชมึงขึ้นมาเป็นลูกใจกูต่อไปมึงคืออุปราชโจรสไปแต่งงานเต้นในป่าหนูไอ้เด็กดึง ต่อไปนี้มึงจะเป็นผู้โชคดีได้เด็กที่แปดปีมาเป็นเมีย
กล่องกูมันแล้วก็รบกันไรเมีย
เข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจกับแล้วแควนผมเนี่ยโย มาวิทย์ไล่เนี้ยกับ
แควนมึงอย่างเรา
ครับเป็นเด็ก ใจตุ้งอยู่ เด็กใจตุ้งการค้า
เด็กโอ้ไม่เจอ
อันในตุ้งอะไม่ติดตั้งที่เขา โอ้ระดับยาง
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ต่อไปนี้นุ่นหนุ่ยมึงคือพระราชโอรส มึงต้องพูดราชาถ้าไปไหนต่อไปนี้นะ มึงต้องเหยียกกูว่าเด็ดพอแล้วกูจะเหยียกมึงว่าเด็ดลูก
พลิกกาด ไม่เข้าใจได้เลย น้องเจ้า
ค่ะ
เจอไรอะน้อง
ชื่อย่อยค่ะ
น้องย่อยเยอะ
ค่ะ
อยู่ในบ้านเดิม
บ้านเดิมอยู่ป่าเม็ดค่ะ ก็อยากว่าย่อยป่าเม็ด
รวยร้อยเปรตนี่หัวขึ้น ย่อยป่าเม็ด น้อง
ค่ะ
ในยูมาโยบ่รอเร็ว
ค่ะเยอะบ่ลอค่ะ ใจปีจอบน้อง
จอบเลย เอาเวอร์กับปี
เอาเลย
อย่ามัวจะโบดได้กู เห็นว่าไม่รู้กูเพิ่งนึกออกแรกเดียวดิ มีรุงแหละเพิ่งนึกออกขึ้น อ๋ออันอันนี้เจ้าอันเวอร์มันจอบกูใจเอ๊ะ เข้าไปจ้ะมึงไปบอกรักให้กูที่ดิ เอาแล้วใจ กูไม่กล้าพูด พอเล่งแล้วว่ากูไม่ตัวเล่งทุกที่ มึงไปพูดให้กูที่ว่ากูรักมันเลย ให้กูแรงให้เออมึงใจดีนะกูก็ให้ตั้งห้าร้อย ให้กูดิเฮ้ ไปละอย่าใจนะ มึงนัดบอกบอกว่ากูไปกล่าวอยู่ที่หลังโรงพักนะ ที่ไหนก็ ว่าที่หลังโรงพักได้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  น้อง
ค่ะ
ไอ้เดี๋ยวไปกล่าว ปีอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะค่ะ ได้ได้ได้ ขอบใจเพื่อนนะขอบใจ อร่อยกว่าป้ากูให้เลย คนเรารักกันเอาเพื่อนอร่อย กว่าป้ากูขอบคุณเพื่อนมากเตือนใจกู นะมึงบอกว่าเพื่อนเดียวว่าไปกล่าวที่หลังโรงพัก เออกูไปก่อนหลังโรงพัก นะตอนเดียวไม่ต้องห่วงเลย จึงมึงอีไปน้อยเจออย่ารูปหน้าโรงเรียนเดียว
ให้นาแรกบาอยู่ปะนั้น อย่างอีจีบเด็กเลยมาไม่แล้วใจตำรวจแล้วนี่แม่ก็แม่หมดสภาพแล้วนี่
แล้วรู้เลยนักนะรู้แล้วกันรู้แล้วกูทำไม่รอดแล้วปะอึ้ง
ห่อไม้พวกจ้านั้นตำรวจไม่หรอกฉันไม่ให้ใกล้ฉันไม่นอนย่ำรวยฉัน
อมแรกก็กูเป็นเมาเลยแล้วเมีย ลาบเมียเหลือกาเกยแหละกูจะ
ที่รำคาญโยบ้านมั่งอะตาเตี๋ยวเลยนักหน้า
โอ้ยรู้ว่าเหวอไม่ใช่อยู่เรื่องรู้เล่นแต่บายเหวอ พบแกล้งกันจะรู้ครับ วันวันเล่นจริงเล่นไปไม่รู้วันไหนกูตามไปจัดในวงไพ่แบบกำรุ่นในมาใต้ออกหยองจ้ำนักที ด้วยลำแข้งของไอ้หนุ่มดินแดง เมียของเขาจึงถูกแปลงเหลาเปล่านอนอยู่แบบนี้ แต่กูเกลียดหลายสิ่ง
ห้าเหลืองเราเล่นไปก็ไม่ใช่เราเล่นทุกวันพอมันเนอะก็เล่นไก่เกลียดมั่งเลย ใจเราเล่นทุกวันนี่ตอนนั้นตุกเหลืองเป็นเหลืองต้นต่างเป้ อันวันนั้นจันมาแต่หนังเล่นไปมาตึ้งหนังกินข้าวอยู่แต่เล่น ไม่รู้ก็เล่นมาแต่ไหนพลาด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 ป่าไฟมาด้วยในถ้วยข้าวเรา ทำไมไรแต่ละ
ตำปักนอกูเลย
เอ็มนอได้เบอร์ได้อะไป
นอได้เนี่ย
ตัวไหนอะ
ดอก
คือเกล้ากระหม่อมจูบเปื่อจุกกาปาบกับ
สูบกัญชาเพื่อสุขภาพเล่าให้ฉันฟัง
พอดีเกล้ากระหม่อมไปโรงพยาบาลถึงหมอแกเตือนว่าผมจะเป็นอัมพฤกษ์ ผมถามว่าอัมพฤกษ์มันเป็นแบบไหนหมอว่ามันเริ่มชาปลายมือปลายเท้า
และสูบทำไม
ไอ้สูบกัญชาอะไรค่ะ
มานี่
เอ้ยลูกกล้วยลูกหนุน ลูกหมาเย็ดแม่ ยกขึ้นมาแดกข้าวก่อนตะลูกเอออย่ากินแต่น้ำต้มอีไตหงจะนั้น โลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันหูบาดโลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันหูบาดได้ยังเท่าใดมันหลักชาติตายชาติได้ตายมอน ตายมอนเราโดนเรายบมันงาปั๊บมันงอไปจาดเอาไปเม็ดไม่เลื่อนสักบาทเอาไปจาดไอ้เทวดาอยากให้มันมาเกิดตาแห่งที่ว่าจันไหล จันไหล เทวดาของแม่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 ลูกเปรตลูกเวนลูกเปรตลูกเวนไอ้ร้อยลูก ร้องปะนั้นเออ วันนู้นอีไตเพลงทำไมไม่ดีมึงวะหาเนื้อ หอนลูกเทวดาเออกูจบตอนที่มันขึ้นนั่นเอง ตอนที่มันขึ้นเออที่มันแรงที่มันว่าลูกลา ลูกคำ ลูกคุณ ไอ้ร้อยหนุ่ยลูกคำมันดมโคแล้ว ลูกคำเออ ฮะลูกคำมันเกณฑ์ ตอนนี้มึงเข้าใจเออลูกเทวดาอันนี้ดังร้อยเพลงนี้เลยน่ากว้างอ่าเนื้อเนี่ยเป็นเพลงยุคนี้ที่เราวัดนั่งตอนนี้ไปเนาะ ตันที่ไปพูดลังๆนี่ไม่รู้ว่าตันจำได้นะอ่านเออเพลงเนี้ยมาตั้นกูจบตอนที่มันลงไม่จานลงเพื่อที่ว่าไอ้ไรก็ฮิกมันจริงมันแดงยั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 งฮิกแม่ แม่ฮิกแม่ ลงหรือมันมาตันเลย โรงงานเป็นอ่านเออ นี่คุยแต่ไงเมียจักเพลงอยู่ดิเพลงไอ้ร้อยตีว่าแข้งอ๋อ เทวาแกงเออ โรงเปลือเทวาแกงเออ เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ข้าวไม่หุงที่เมียเปรตเมียเวน โอ้ รอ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  ภาคแปดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดภาคแปดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดโบเล่นเก่งกลางศาสตร์ตกยิกเล่นไปวันก่อน วันก่อนนายมันมัดตั้งบอนวิ่งไปยบในโคกเกยเราประกันจะมาทำไมไอ้มันติดไอ้ลาบจักราไอ้มันติดเทวดาไม่ประกันหรอกไอ้บันไล ไอ้บันไล เออเทวดาของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ลูกคำลูกกุนไม่ใช่ลูกคำลูกไอ้ร้อยลูกมุยลูกแยกลูกกาวลูกที่คอยรองซะ
โจยจีตันได้หอยจีจองก็ได้ อีจีจองเอออิชิตันมีรหัสใต้ขวาเหนียวหลามอิชิจองมีรหัสใต้อุส หมายเลขแจ็คพอตอยู่ที่เบเกอรี่รองพอส ให้ต้นกรหัสขึ้นสู่ระบบ เอส เอ็ม เอส เหนียวหลามบริษัทจ้องมาร์เก็ตติ้งทุกบอกเวลาบอกจะได้ลุ้นลุ้นรถเบนซ์ลุ้นว่าสุกหรือดิบ ใจปีนแคบๆกัน ได้กันนะอย่าปรับแล้วกัน คุณแหลมเสียง่ายลงเปล่าเปล่า ใส่ปารีสนู่นนะนู่นด้วยนะอ๋อไม่ธรรมดา จำปลื้ม เฮ้ ร้อย เคยกินอะไรร้อยแรงแช่งแช่งอย่าไปได้ยินก็ต้อง นั่นน่าลูกลูกเออ อย่าเอ้ยลูก ทีนี้พอเราอยู่วัดลูกเออจ้านี่ตอดป้าป้าก็ไม่สุดตอดใช่เกรงใจญาติโยม ห้าเบียร์ก็ห้าอยากก็เปิดแล้ววัดนี้เจ็บอยู่ ไปเนี่ยยันปล้นธนาคารอ่ะมันเว้นลูกก็เป็นปล้นธนาคารมันเป็นเวร เราอยากไปเวลาก็ก้าวเวร ไปเวลาไม่ก้อย จริง จริงไหม ไม่ร้อยว่า ปนั้นมันไม่ได้ลูกเป็นโจรนี่ไม่มีตำราพอผมใจแรกเป็นโจร เจอเปรี้ยพอเตอร์พอผมเจอเยือน เจอเยือนกับ โตกิ้งตายแล้วเจอเยือนกับโยมเมืองเป็ดเขาเรียกว่าเยือนเมียเป็ดเยือนเมียเป็ด พอสมควรในแต่โตยิ่งกันเยือนเมียเป็ด มาหน่อยดูไปโจมาดู ปริจารมาครับบาท เล่นมาพระพุทธเจ้านะ ท่านอาจารย์โปรดช่วยเหลือลูกด้วยเอาบุญได้ไหมคะ ท่านอาจารย์ช่วยด้วยอยู่ค่ะ
เธอลูกแรกพญาไว้ยักษ์ที่มาตีเมืองเธอเพื่อจะเอาเธอเป็นเมียถ้าเธอไม่ยอมยักษ์จะฆ่าพ่อเธอ
ค่ะ
พอเธอประกาศใครมีความสามารถปราบยักษ์จะยอมให้เธอเป็นเมีย
ค่ะ
ไม่มีเลยลูกคนกล้าคนนั้น
มีแล้วค่ะ
ก้อยลูก
เขาชื่อว่าเจ้าพระยาไข่เหล็กค่ะ
ยังกรอนัดเลยเจ้า เพิ่มนี่ยักษ์มาตาก็เล็ก ข้าวเหนียวยักษ์ มันก็มันไม่แหลก ข้าวเหนียวก็เล็ก ทำยำหนัก กูเล่บลากา มันนักแต่อยากแต่แหลกไอ้ไรมึงอะ เทวมัมอ๋อเราจีบยิงเรามั่ง ยอมันเปรตอีจีบยิงอ๋อเราจึงไม่ลอกเราร่ำรวยใกล้ก็ไม่แพง ใกล้ก้องจากมือของเกษตรกรก็อย่าปากเปียกแรง แต่เดินป่าเด็กเจ้าเจ้าเดินแก่
อันเมียมันไม่อันมึงวะ นี่เล็กพวกแกตายโหงเลยนะเมียเหงาเลยในปีนั้นโร พวกต้องอย่างเบียร์ทำไมเบียร์เป็นไม่เอาเลย เล่เดี๋ยวโย่เคลื่อนแจ๊กแจ๊กมือตายกูคือว่ากูไม่ยอม
อ๋อ กูหลักตาหูเบอร์เลยนี่ใช่ คนไหนล่าเจอเซเว่นไม่แรงมากเจอได้ก็เจอไม่เจอก็ไม่จุฬาตั้มเมียเคยพวกเราไม่สนใจ เซเว่นดีประเสริฐแล้วออกประเสริฐ ร้านค้าบ้านเราก็พอแค่ได้มาดีร้านค้าบ้านเรา สิ่งที่ใกล้ไม่ได้ร้านค้าบ้านเราไอ้ร้อยทุกอย่างไอ้น่ะไม่ ซอยลองได้เลยไม่ตู้เป็นตังไม้ล่าไว้ที่ ซอยเรามาเจอวันนี้มาลุงยามบอกเมียได้ใช่ไหม แต่ขึ้นพ่อรู้มาเจอทุกอย่างเรื่องเราเรา ป้าใจกับน้องไหมอ่ะน้องกับในตู้กันใต้โอ่ง พอหนุ่มแรกทรงประเด็นเหรอ เซเว่นนั่นร้อยอ๋อเซเว่นแรกปลอ จริงนี่นายกับนายบ้านเราอย่าดอดเลย ไอ้นี่กี่ว่าที่ใจ โตแล้วกูวันนั้น กูกี่รถไปถึงนายตั้งด่านป่านนี้แล้วไม่นอนเดี๋ยวกี่รถอยู่เลยว่าท่านใจไม่นอนยืนอยู่ใจอ่ะโอ้เขาปฏิบัติหน้าที่ใหญ่ยาบเลยเอาตัวอย่างเซเว่นมาใช้นะเดี๋ยวนายเมืองโคนคุณอยากใช้เลยเซเว่นเรืออ๋อพอตั้งด่านปั๊บพอรถจอด สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนครศรีธรรมราชขออนุญาตตรวจค้นนะครับ โอเคครับจะรับคดีเพิ่มไหมครับ คนติดร่ามตอนนั้นก็กูยอมจริง กูชื่อว่านายแรงร้อน ถ้ากูติดสามปีกูให้เรื่องฮะ พอเดินออกจากร่าง
โอกาสหน้าติดใหม่นะครับ
ลอยลอยออกมาจริง อาหนูเดี๋ยวต่อไปร้อย ทำแบบชีวิตในเม็ดต่อไป อาหนู นี่ปลาก็เหมือนเรากินบ้านต่อเจ้าลืมเลยมันชีวิต เนี่ย
เจริญพรญาติโยมอาตมาพระวัดศรีอาน ขออนุญาตเปิดบาตร จะใส่แกงช้อนเพิ่มไหมล่ะ
ไม่ต้องนะ ก็ใจแล้วก็ใจเอง
ว่าเออ แต่ว่าก็ใส่น้ำเคยนะ ตอนเช้าไม่ต้องแล้วนะ
ซอยไม่ร้อยเลย พอทำแบบเซเว่นโอเซเว่นไปอย่าไปปรักหรอกโอ้ร้อย นี่ผู้ใหญ่ชมไม่โยจริงคุยอาเบียร์สักที ทำไม่ร้อยทำเนี่ยรับอ้าว ระดับใหญ่จองทำเนี่ยรับโอ้บริษัทจ้องมาร์เก็ตติ้ง จำหน่ายข้าวหลามไฮดรอลิก เหนียวหลามทุกกระบอกบริษัทผู้ใหญ่จ้องมาร์เก็ตติ้งทุกกระบอกเวลาไม่ต้องปอกกินได้เลย ไม่ใจจ้างเลยกรอดก็ไปพลู อ้ายทำแบบไฮดรอลิก ทำเหนียวหลามแบบลิปสติกไม่ต้องปอกแกปล่อยกินมุ่นตายถึงเหนียวหลอวืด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  ให้มากินไม่เม็ดมุ่นวุบเหนียวรูปล็อก ผมทำได้เป็นอ๋อท่านจะไม่